เล่นเลย ของเพื่อนเลย ไปหยิบเพื่อนมั่งเลย
ไม่ได้วิดีโอไว้เร็ว
ฮะ ไปดิ บอกเลย
ตาเด็ดได้เนี่ย ไม่ใช่หันเดินไปไหน <laughs> นี่แหละครับ บ้านห้วยทรายขาวซิตี้ นี่แหละครับ ซอยบนบ้านเรา ได้รับภาพได้เลย สัมภาษณ์ดีไปอิด สัมภาษณ์ไป สัมภาษณ์ไปอิดดิ
ไปป่ายาง บอกป่ายางกู
สัมภาษณ์ไปอิดดิ
โอ้ย อย่ามาแค่นี้
ไปก็ได้บ่ ทำไมน้ำไม่ดีดีวะวันนี้
เออ
แรงเลย
บอกไปอีกหม้อเลย จะไปอีกไม่เลย
บอกไปอีกลอยเหมือนในที่ทันมาป้า
ตัวเล็กไปยังบ้านบุ้มนู่น
ใช่เล่เลย นี่เล่
บ้านห้วยทรายขาวมีเลแล้วนะครับ บ้านห้วยทรายขาวมีเลแล้วนะครับ ทุกคนเห็นกันไหม นู่นเล เด็กยังต้องเก้โก้เล น้ำแรงเกิน นี่แหละครับ บ้านห้วยทรายขาว ใครก็ได้ช่วยทีตา ไปอีกแรงนี่ตัน อุ้ย ไม่